ตื่นเต้นกับเรื่อง Digital Garage ของ WeDo ค่อนข้างมากครับ มันอาจจะมีนวัตกรรมที่อีกหน่อยใน 5-10 ปีข้างหน้า เราจะได้ออกมาใช้งานจริงๆ
ชอบปลูกผักค่ะ ชอบคูโบต้าค่ะ ตอนที่ไปที่บูธอยากจะขึ้นไปลองเลยนะคะ รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ตอบโจทย์
สำหรับบาสนะครับบาสชอบ SCG by Ion นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะโลกเรามีทั้งเชื้อโรคมีทั้งฝุ่น PM 2.5 เยอะมากครับ เครื่องนี้จะช่วยเราได้เยอะยิ่งขึ้นครับ
ที่น่าสนใจนะก็อย่างเช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะ control มันได้ สั่งเปิดปิดน้ำอะไรก๊อกน้ำแบบอัจฉริยะอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมากๆ
ชอบไอตัว CPAC 3D Printing มากที่สุดค่ะ ในเรื่องของการลดขยะด้วยค่ะ พอเราเรียนคณะ Interior เนี้ยทำให้เรารู้สึก inspire ว่าการที่เราอ่ะจะทำผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างเนี้ยแล้วบางทีเราอาจจะเอาไอตัวนวัตกรรมเนี้ยมาใช้ได้แหวกแนวมากค่ะ
ก็ชื่นชอบแล้วก็สนใจเรื่องของเกี่ยวกับ SCG JWD นะครับที่เป็นเรื่องของโลจิสติกองค์กรที่ได้ทำงานอยู่เนี่ยก็มีความสนใจในการที่จะพัฒนาเรื่องของระบบโลจิสติกที่จะส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยได้ถึงมือได้อย่างถูกต้อง แล้วก็รวดเร็วตามที่ลูกค้าต้องการครับ
ชอบเป็นของฝั่ง chemical ค่ะ ที่เป็นตัวอะคริลิกของ SCGC ค่ะ
เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างใหม่ค่ะ แล้วก็ฟังจากพี่วิทยากรที่พูดก็รู้สึกประทับใจกับตัวนี้มาก ๆ ค่ะ
ส่วนตัวจะชอบในเรื่องของ renewable energy เพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะเป็นตัว drive ให้เกิด carbon neutrality จริง ๆ นะครับ
ที่พี่ไปดูแล้วตอนนี้อยู่ในบูธนั้นนานมากเกี่ยวกับ Elder Care เพราะว่าสังคมเราเนี่ยตอนนี้เข้าสู่สังคมสูงอายุอุปกรณ์สิ่งต่างๆเนี่ยที่จะต้องใช้ในการช่วยให้ผู้สูงอายุอยู่บ้านแล้วปลอดภัย แล้วก็มีความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ
ถ้าเอาว้าวที่สุดเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นตัวโฮลิสที่เป็นถั่งเช่าสกัดมันเปลี่ยนไปไกลจากสิ่งที่ SCG ทำมาไกลกว่าที่คิดเยอะมาก
SCG Passion for Better.